สอนวาดการ์ตูนแฟรงเกนสไตน์ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างลักษณะคล้ายๆวงรีนะคะ แต่ออกเหลี่ยมนิดๆ เป็นใบหน้า จากนั้นใส่ใบหูข้างๆแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นคิ้วนะคะ จะเป็นลักษณะของเนี่ยค่ะ หน้าผากนูนๆ แบบนี้นะคะ จากนั้นสันจมูกลักษณะมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนปากจะลากยาวลักษณะนี้นะคะ ใส่ฟันโผล่ขึ้นไปแบบนี้ แล้ววาดดวงตาทั้งสองข้าง และใส่ในตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็วาดทรงผมนะคะ หยักๆแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ขีดเข้ามาเป็นจอน จากนั้นก็วาดเป็นพุ่มขึ้นไปหัวเป็นลักษณะเหมือนทรงเหลี่ยมนะคะ มีรอยแผลรอยเย็บนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ลากยาวกลางหน้าผากเลย จากนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นแขน ยื่นมือออกไปนะคะ ทั้งสองข้างเลย จากนั้นให้วาดเสื้อลงมานะคะ เป็นลักษณะเหมือนเสื้อชุดสูทนะคะ ผ้าจะดูหนาๆหน่อย ใส่รอยประเข้าไปนะคะ ให้ดูเป็นเสื้อเก่าๆ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ใส่ประมาณศอกก็ได้นะคะ จากนั้นในตรงส่วนที่เป็นคอนะคะ จะมีน็อตที่ฝังไว้ จริงๆก็ฝังทั้งสองข้างนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเขาเอียงข้างนี้เราจะให้เห็นน็อตแค่ข้างเดียว แล้วก็มาวาดเสื้อข้างในและกางเกงค่ะ กางเกงจะมีลักษณะขาดนิดๆแบบนี้เราใช้แหวกเอาแบบเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็วาดรองเท้า เป็นท่วงท่าของการเดิน ดังนั้นขาอีกข้างก็จะเป็นลักษณะของการก้าวไปค่ะ ชายเสื้อจะมาแบบนี้นะคะ จริงๆข้างนี้ก็ด้วยค่ะนิดนึง และตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากางเกง ขาส่วนนี้จะงอเข่านะคะ ตามลักษณะกายภาพการเดินก็จะเห็นเท้าประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดเส้นตามที่เราร่างภาพได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้สะอาดหมดจดเลยนะคะ จากนั้นเราจะถมดำในส่วนของทรงผมและกางเกงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แฟรงเกนสไตน์ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืม Subscribe ให้กันด้วยนะ